สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมก็เตรียมส่งมอบรถนะครับ อีกคันนึงนะครับเป็น CLS 220d นะครับ เป็นรถสปอร์ตนะครับเขาเรียกว่า 4 ประตูคูเป้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับว่า คร่าวๆนะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้ อันนี้ก็เป็น CLS 220d นะครับ เป็นรุ่นดีเซลนะครับรุ่นนี้ นะครับ ชุดแต่ง AMG มัน แคบๆนิดนึงนะครับ พอดีเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ คันนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็อันนี้สีขาวนะครับอยู่ที่คนชอบนะครับว่าชอบแบบไหน ชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะครับ ตัวนี้ ผมให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ลูกค้าก็ดูมาจาก YouTube นี่แหละครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามา คุยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากัน นี่ลูกค้าผมนะครับ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากนะครับ เดี๋ยวดูภายในนิดนึงนะครับ CLS คันนี้ก็จะเป็นสีดำข้างในก็จะเป็นเบาะแดงนะครับ สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ สปอร์ต AMG นะครับ จะเป็นท้ายตัดนะครับนี่ หน้าจอยาวนะครับ สำหรับรีวิว CLS มีทำไว้แล้วนะครับ กดค้นหาดูในช่องของผมได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเตรียมรถนะครับ เก็บความสะอาดเล็กๆน้อยๆนะครับ เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าครับ โอเค เตรียม เสร็จเรียบร้อยครับ เก็บความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับตี 5รถสไลด์มารับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับ ลูกค้าอยู่ที่นครปฐมนะครับ เหตุผลอะไรที่ลูกค้าเลือกเป็น CLS 220D แล้วก็เหตุผลอะไรที่เลือกซื้อกับอำนาจนะครับ เดี๋ยวไปรอสัมภาษณ์ลูกค้ากันครับ ชอบไหมครับ ชอบไหมชอบไหมเอาไปไหนไปไหน
มีแต่ลูกชายใช่ไหมพี่แม่ผมเห็นในคลิป
มีแต่ลูกชายครับ2 คน
โตกว่านี้เยอะเลย
โอ้
ตู้เย็นไหมแม่
โอ้ นี่บรรยากาศ ของความสุขนะครับนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปาก ชอบไหมคะ
ชอบไหมลูกชอบไหม
ชอบไหมคะชอบไหม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์คุณป๊อป
ครับผม
คุณยุ้ยเนาะแล้วก็น้องทัพทีมนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่นครปฐมนะครับ อันนี้คือ
Academy แฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากครับ
ก็คือ
เป็น
ถ้ามีแบบเห็นสติกเกอร์แบบนี้
ใช่แล้ว
จะมีแฟรนไชส์อยู่ทั่วประเทศเนาะตอนนี้
ทั่วประเทศครับ
กี่สาขาแล้วครับ
300สาขา
ประมาณ 300กว่าแล้วนะครับ
300กว่าครับ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปชิมก๋วยเตี๋ยวกันด้วย
เชิญครับอยากให้ชิม
แล้วก็ <laughs> เผื่อจะได้เป็นแฟรนไชส์จะได้มาซื้อแฟรนไชส์ด้วย
โอ้เยี่ยมเลยครับทีม
<laughs> ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องรถนิดนึง
ครับ
สำหรับ CLS 220d นะครับ
ครับ
อันนี้คือชอบอะไรของรถรุ่นนี้ครับ
เป็นรุ่นที่ถูกใจที่สุด
ครับ
นะมันมีความหรูแล้วก็มีความสปอร์ต นะแล้วก็น่าจะเท่าที่ศึกษาน่าจะประหยัดน้ำมันด้วย
อเนกประสงค์เนาะ ใช่เป็นเครื่องดีเซลนะครับก็จะประหยัดน้ำมัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วตอนที่ ดูแล้วตัดสินใจว่าจะซื้อ ทีนี้แบบมารู้จักกับผมได้ยังไงครับ
ดูคุณอำนาจใน YouTube นะครับแล้วก็เห็นการบริการหลายๆ คันที่ขาย
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยต้องคุณอำนาจดีกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็เลยรีบโทรไปคุย วันรุ่งขึ้นก็เอารถมาให้ลองเลย
ครับ
<laughs> พอลองก็ตัดสินใจซื้อเลย
อืม
ครับ
ก็ ทีนี้ถ้าพูดถึง เรื่องนี้แล้วก็ฝากเรื่องของการบริการนะครับ
ครับ โอ้เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับ
ของผมเป็นยังไงบ้าง
ดูแลอย่างดีเลยฮะให้ข้อมูลทุกอย่างที่อยากรู้เลยครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ถ้ามีใครอยากจะซื้อรถเบนซ์ก็ติดต่อคุณอำนาจได้เลยนะครับเพราะว่าผมมั่นใจในบริการครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ทีนี้ถามน้องทัพทิมน้องทัพทิมชอบรถคันนี้ไหมคะ ชอบไหม ชอบเหรอสวยไหมคะ
เห็นไหมอ่ะคุยกับคุณลุงอำนาจ
สวยไหม สวยมากไหมคะ สวยเนาะ โอเคเดี๋ยว
ครับ
เราไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
ครับ
เดี๋ยวโอเคงั้นเราเดินทางกันเลยครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับก๋วยเตี๋ยวของสูตรของลูกค้าผมเองนะครับคุณป๊อปกับคุณยุ้ยนะครับ ก็ เป็น เจ้าของแฟรนไชส์นะครับใครสนใจก็ มาติดต่อได้ติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับที่ร้าน ชิมแล้วนะครับ ต้องชิมก่อนปรุงนะฮะ
ใช่รสกินแบบปรุงเนื่องจากมันมีรสชาติอยู่แล้ว แล้วก็พริกป่นอ่ะจะเป็นพริกเฉพาะที่ไม่เหมือนใคร ตัวเนี้ย พริกดำเฉพาะเลยถ้าพี่อำนาจใส่
อ๋อ
แต่เผ็ดมากนะ
แล้วมันจะอร่อยขึ้น
เผ็ดมากเลยครับ
เผ็ดมากต้องใส่ทีละนิดนะ
จะหอมมากกว่า
สีส้มเลยเหรอ อืม กินก็เผ็ดอยู่แล้วนะครับ <laughs> ไอ้น้ำที่เราให้มาก็คือเป็น เอามาใส่ตอน
ไอ้ตัวแดงๆไอ้ตัวแดงๆที่แบบเหมือนขอบๆเนื้อๆ
ทำ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่า
ตัวนั้นแหละครับ ส่วนน้ำซุปอ่ะจืดจืดสนิทมีรสชาติไม่ได้ถ้ามีรสชาติมันก็จะดัน
อ๋อครับผม น้ำซุปก็คือเป็นซุปทำน้ำเพื่อลวกเพื่ออะไรอย่างเงี้ยธรรมดา
ก็ มี ใช่แล้วก็มีความหอมของพวก ไอ้พวกสมุนไพรที่เราใส่ลงไป
ครับ
แต่ไม่มีผงชูรสเลย
ไม่ใส่ผงชูรส
ไม่มีเลยครับ
ครับผม
นี่กินกี่ชามคอก็ไม่แห้ง
อืม
ก็เส้นหมด คำเดียวเส้นจะหมด เส้นเหนียวเลย
ค่ะกากหมูนี่ก็สอนทำ
อ๋อ เราแบบเป็นสูตรที่เราสอนอืม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะ
ไม่ต้องปรุงเลยครับแม่
ค่ะ
เดี๋ยวลองนี้นิดนึง
ตักน่ากินไหม
เดี๋ยวก็มาแล้วของแม่
เออ
แต่จริงๆมันก็จะเผ็ดอยู่แล้วนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็น พริก พริกคั่วเหรอครับเอาไปคั่วจนมัน
คั่วกระทะ
คั่วแล้วมันก็จะดูแบบ
เราจะคั่วแบบโอท็อปคั่วให้
อืม
เพราะถ้าไปอบมันจะไม่ได้กลิ่นแบบนี้
เส้นหมี่ครับ
อันนี้ค่ะ
เส้นหมี่ของแม่
อืม
เอา ข้าวหมูตุ๋นนะคะของทับทิมทับทิมเอาข้าวทับทิมเอาข้าวหมูตุ๋นไหมลูก เอา
เอา
หรือจะเอาเป็นก๋วยเตี๋ยว เอาอะไรดี หนูเอาอะไรคะ ช้อนเหรอ ช้อนหนูอาเตรียมช้อนไว้ก่อนเดี๋ยวเรา ข้าวหมูตุ๋น
<laughs>
เดี๋ยวเราไป
อร่อยสิคะอืมอร่อยมากเลย
เปิดข้าวก็เป็น ขาว
ขอกินอันหนึ่งได้ไหมคะ
เราโทรศัพท์ไว้ไหน นะ
อืมขอบคุณครับ ใจดีจังเลย คุณบ๊อบขออนุญาต
ครับ
ติดไมค์ให้ผมนิดนึง จะถามเรื่องแฟรนไชส์หน่อยไม่เป็นไรครับนั่ง
นั่ง
กินสบายๆสมมติว่า
ครับ
ถ้าแบบคนที่สนใจแบบแฟรนไชส์เราอย่างเงี้ยครับ
ต้องดูก่อน
มีค่าใช้จ่ายหรืออะไรยังไงเงื่อนไข
ค่าแฟรนไชส์แค่ 14,500 บาท
อืม
แล้วก็ ซื้อเฉพาะแค่น้ำปรุงตัวนี้เป็นซอสปรุงรสอ่ะแล้วก็พริกป่นตัวนี้เท่านั้นนอกจากนั้นสอนหมดเลย
ครับ
วิธีการทำแต่ละชามวิธีการทำกากหมู ทำแม้แต่น้ำจิ้มหมูตุ๋นตัวนี้ก็สอน
อืม
นะครับสอนทำเส้นทำหมูทำผักอะไรหมดเลย
อืม
แต่ว่าจะต้องดูว่าทำเลที่เขาจะเปิดอ่ะมันตรงกับสาขาที่มีอยู่แล้วก่อนหรือเปล่าเช่นหนึ่งอำเภอหนึ่งสาขา
อ๋อถ้าใกล้กันมากเราก็ไม่อยากให้ไปแย่งลูกค้ากันเอง
ไม่ใช่ ใช่มันอาจจะเสียหายทางด้านธุรกิจแต่มันได้เรื่องของจิตใจ
อืม
นะครับเรา
เราไม่เน้นเยอะมาก
เขา ไม่นั้นเยอะเอาไปแล้วเขา happy ก็พอแล้ว
อ่าคนที่ซื้อไปได้มีรายได้
ใช่ใช่ทุกวันนี้ปฏิเสธมากกว่ารับนะ
ได้จ้ะได้
อ่าครับ
คนโทรมาอยู่ตรงนั้นใกล้กับตรงนี้ผมก็ปฏิเสธ
ครับแต่ถ้าเป็นเจ้าของเดียวกันที่อยากจะเปิดสาขาขยายอะไรเงี้ยโอเค
ได้ได้ ได้ อำเภอหนึ่งมีสัก3-4 สาขาเป็นเจ้าของเดียวกันก็ไม่ทะเลาะกันอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ
ครับ แต่รสชาติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราจะไม่เน้นไปทางแบบ เผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดไม่ใช่จะเป็นกลมกล่อมนัวๆแต่จะมีทุกรส
อืม
ถ้าอยากจะชอบเผ็ดมากขึ้นก็เติมน้ำพริกป่นเติมน้ำส้มเติมน้ำตาลแล้วแต่คนแต่ตอนแรกต้องอย่าเติม
ต้องชิมก่อน
ต้องชิมก่อน
อย่างรสชาตินี้ผมกินนี้ผมไม่ต้องปรุงเลยใช่
พอดีแล้วเนาะ ครับ
เผ็ดนิด
อ่ะหนู
สังเกตว่าเส้นเล็กเนี่ยจะเหนียวนุ่มเพราะมีวิธีการลวกที่เฉพาะของเรา
ๆอันนี้เราก็สอนหมดเลย
สอนหมดเลย
อืม
ส่วนใหญ่คนกินก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะสั่งเส้นเล็กส่วนใหญ่
ใช่ครับมันเหมือนมันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวเรือ
นะ ใช่ ส่วนกากหมูเนี่ยเป็นสูตรที่เราคิดขึ้นเอง
อืม
ดังนั้นจะไม่เหมือนใคร มันจะไม่ใช่แคบหมูที่แบบดึงเป็นถุงๆมันง่ายอะไรมันง่ายๆไปมันก็ไม่โอเค
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ทอดประมาณ3 ชั่วโมงนะกว่าจะเสร็จอ่ะ <laughs> หนึ่งกระทะเนี่ยครับ ส่วนน้ำจิ้มตรงนี้พี่อยากให้พี่อำนาจชิม
อืม น้ำจิ้มก็อร่อยนะ
มันจะไม่เหมือนใครที่ไหนเลย
เปรี้ยวออกเปรี้ยว
ครับ
เหรอคะหนูเอาอะไร อ๋อมาเลย
ๆพวกลวกหมูลวกตับอะไรพวกนี้เราก็เทนหมดเลย
สอน พี่อำนาจลองชิมหมูสิว่ามันจะมีความนุ่มไหมเพราะเราสอนหมัก
ครับ
นะครับสอนหมัก
หมูสดนะฮะ
ใช่หมูสดเนี่ยจะนุ่มแล้วจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วไม่ต้อง
แล้วยายอร่อยปะสวัสดียายยัง
อืม
นะครับมันจะนุ่มไปแล้วส่วนตับก็เช่นเดียวกันตับจะไม่มีความคาวเพราะเราหมักเหมือนกัน
นุ่มครับ
นะครับสัดส่วนคล้ายๆกันแต่ว่าตัวที่เป็นไฮไลท์เลยคือตัวหมูตุ๋น ที่จะนุ่มเลย
ใช่
นะครับหมูตุ๋นนี่ก็จะแบบไม่มีแข็งกระด้าง ทุกอย่างสอนหมดเลยเตรียมงานก่อนที่จะขายได้ประมาณสักชั่วโมงแล้วก็เตรียมแค่นั้นเองไม่ต้องไปตุ๋นหมูแต่ดื่นๆเรามีเทคนิค
ครับ อ่า
ใช่ คือการทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือมันคู่แข่งเยอะ
อืมใช่
คิดอะไรไม่ออกเขาก็มาเปิดก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่เยอะครับ
ถ้ามันในบรรดาก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งหมดแล้วเราไม่โดดเด่นเราไม่แตกต่างเราไม่มีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นเขาก็ขายยาก แล้วผมก็เลยต้องคิดอาวุธเยอะแยะเลยตั้งแต่กากหมูการหมักหมูการทำเส้นแม้รสชาตินี่คือสำคัญ
อร่อย
แต่ที่ดังที่สุดไม่ใช่แค่นี้นะ ดังชุดหม้อไฟ
อืม
ที่มันมีถาดเส้นอยู่มีหม้อไฟแล้วมีกากหมูอยู่ในชุดด้วยชุดนี้กินกันได้
ครับ
3-4 ท่าน
ครับผม แถวบางแคมีเปิดยังครับเนี่ย
หมูหาอยู่นะบางแค
อ่า
เคยเปิดอยู่ที่เพชรเกษมอะไรไม่รู้แล้วอ๋อมีภาษีเจริญอยู่ มีที่ภาษีเจริญ
เขตนะ
ในซอยเขตแต่ก็ น่าจะขายดีด้วยฮะตรงนั้น
อ่าพี่ชื่ออะไรนะครับ
โอ้อ้วนครับผม
พี่อ้วนพี่อ้วนก็คือซื้อแฟรนไชส์ของพี่ป๊อป
ครับ ครับผมอันนี้เป็นสาขาหนึ่ง
ในสาขาใช่พี่
ใช่อันนี้เป็นต้นฉบับ
ต้นฉบับเลยก็คือว่ามาทำต่อจากพี่ป๊อปอ๋อแล้วเป็นยังไงครับขายดีไหมครับ
ครับผม ครับผมใช่ ขายดีอยู่ครับพี่
ลูกค้ามาก็
เรื่อย
เขาจะชอบอะไรครับ
ๆจะเป็นชุดหม้อไฟ
ลูกค้า ชุดหม้อไฟอ๋อ ก็คือ แต่ที่นี่อร่อยมากนุ่มแล้วก็หอมเนาะ
ครับผม
เขามีสูตรของเขาเนาะ
โอเคครับพี่
โอเคขอบคุณครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
อืม
เนี่ยครับแก้ว ออกมาเป็นก้อนๆแบบเนี้ย นุ่มนวลมากแล้วไม่ต้องไปตุ๋นอย่างอื่นตุ๋นลงไปในน้ำซุปเลย
นุ่ม ใช่นุ่มมาก
พอตุ๋นไปน้ำซุปปุ๊บมันก็ไม่ต้องเสียเวลาทำอะไร
นุ่มมาก อันนี้ขายดีจนต้องเข้าเฝือกเลยเหรอครับ
<laughs> ลวกจนไก่ก็เฟือกเลย
นอนนานจัดทับแขนตัวเอง <laughs> เราลื่นล้มในห้องน้ำค่ะ
อ๋อฮะ ลื่นล้ม
ใช่ ล้มในห้องน้ำมันลื่น
ดีที่ไม่เป็นแขนขวา
อ่า
ซ้ายมัน
ยังพอทำงานได้
ถ้าเป็นแขนขวาก็น่าจะประมาณ3 เดือนนะอยู่
อ่ะ
เอาเด็ก เอาเด็ก
ชิมซิอร่อยไหมครับลูก
ต้องเอาตับไหม
ตั้งจากมันตากแย่
มันทานยากเหรอลูก
เฮ้ยไม่ได้ยากเลยนะ มันเป็นอาการยังไง
อร่อย
อร่อยเหรอลูกอ๋อ
โอ้ <laughs> ยกอย่างนี้เหรอ ยกอย่างนี้ทำอย่างนี้คืออะไรเยี่ยม
อร่อยแล้วเหรอครับลูก
อร่อย
น่าซื้อเนาะ
จะกินหมดไหมเนี่ยให้ยายกินด้วยไหม โอ้ไม่ให้ยายกินด้วย
ไอ้พ่อซื้อมานะ
ลูกค้าให้มาลูก
ขอบคุณลูกค้ายัง
ขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณครับหรือยัง
โรงแรมไม่ได้อยู่นี่
ลูกค้าไม่ได้อยู่นี่
ลูกค้าพ่อฝากมาให้น้องกูลไงลูก
นี่ไงลูกค้าพ่อฝากมาให้น้องกุลต้องสวัสดีน้องกุลขอบ
ขอบคุณครับก่อนนี่ขอบคุณครับนี่ลูกค้าดูอยู่
คุณครับทำยังไง นู่นขอบคุณนู่นนู่นนู่น
ขอบคุณครับ
โอ้ระวังซ่อมเอาซ่อมวางไว้ก่อนเอาซ่อมวางไว้ก่อนทำใหม่เอาก้มด้วยก้มด้วย
เอาใหม่เอาใหม่ คร
สัวัสดีครับ
บ พี่เกอร์ยังไม่กลับจากโรงเรียนพี่เกอร์เลยยังไม่ได้กินเนาะ
อร่อยมากเลยใช่ไหม
ได้ยินตอนเดียวเลย
กินคนเดียวเลย
กินคนเดียวเลย
อ๋อโอเค
ไม่มีใครเล่น
นะเดี๋ยวพ่อคุยกับลูกค้าก่อนนะลูกนะ ไม่มีใครแย่งเลยเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็น ของลูกค้านะครับที่เป็นแฟรนไชส์เนาะ สำหรับลูกค้าที่
อร่อยมากเลยใช่ไหม
สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนกดติดตามช่องของผมไว้และคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ
ได้เลยอันนี้เป็ดเหรอ
ไม่อันนี้เป็ดถ้วยเป็ดลูก
ถ้วยเป็ดครับ
อันนี้ก็เป็นแบบเหมือน vlog นะครับคือไปส่งรถลูกค้าได้พูดคุยได้ทำความรู้จักกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ ทำอะไรอยู่แล้วแบบมีแรงบันดาลใจนะครับสำหรับคุณป๊อกกับคุณป๊อปนะครับคุณยุ้ยก็เริ่มจากแค่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะครับแล้วก็ขยายกิจการนะครับเป็นแฟรนไชส์
น่า
รับสอนสร้างอาชีพให้กับ เพื่อน
อร่อยไหม
นะครับ อันนี้ก็เป็น
อร่อย
อืม
แรงบันดาลใจอย่างหนึ่งนะครับให้กับทุกๆคนเนาะ
อันนี้ตับนะ เนี่ย
ถ้าเราขยันยังไงเราก็ประสบความสำเร็จครับแล้วก็ขอให้
อันนี้ตับอันนี้หมู
Mercedes-Benz เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จนะครับ ในรางวัลของความสำเร็จแล้วก็ขอให้อำนาจเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการส่งมอบความสุขส่งมอบดวงดาวนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ คุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
จ้า
คร
เยี่ยมัมาก
บ